อืม
ที่จะมาหาตะขออยู่เนี่ยแหล้ว
อ้าวอย่ามาของแต่คนแล้ว
คันว่าเรื่องผัวน่ะพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ขอด่ามันซะก่อนเถาะ
นี่ค่ะนะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หลับตาค่ะ
อืมกินข้าวใต้แสงจันทร์
อืม
โถ่
บอกกันนะ
เออ
อื
มาแล้วก็กอดจื้ออยู่ได้
ม อืม
จื้อปลากระตู
จักหมากพายลงมาน่ะอยู่ในเถียงอีเจดำน่ะมื้อนี้น่ะจักแม่นจักเทื่อมันลงมาน่ะโหดสวนพี่น้องเอ้ยโหดผัก อืมนางก็โหดผักของนางหั้นแหละเนาะ
ได้เตานะ
นางน่ะเก็บผักเรียบร้อยเดี๋ยวนี้นะนางสิเอามากิน
ดูด้วยว่า
อืม
อะไรบ้าง
มึงมึงเหี่ยวลงมึงสิได้จะแตกวะ
ผัวเอิ้นคือสิแม่นพี่น้องเอ้ยบอกมึงเอิ้นมันติ
นี่เสียงพี่น้อง
เออ
ได้ยินเสียงใจจูบใจเจ้าใส่ติเจ้าอืมโหดสวนก็จะมันแล้วมึงลื
นาง เขา
มันแล้วอยู่บ่เนาะ
ชวนก็ย่านแต่มันบ่เละ
มาแล้ว
ฮะมึงโหดอยู่สลัดอะ
ชวนบ่แล้ว
โคตรหมดแล้ว
อืม
มักเล่นโพดอยู่
อืม
โคตร
บ่เลยโฮด
อืม
โคตรโคตร
บ่ได้โหดเห็นโหดแต่พักสลัดก็หิวแล้วก็ปาไว้ก็แลดลงมานี่
ไปบอกแม่เออสุ่มวัดเปลี่ยนวัดใส่ของ
อืม มาผัดน้ำผัดบ่ปิดบาดนี้
น่าลืมแล้ว สมองน้ำคิดจะดี
นางบอกว่านางลืมสมองนางบ่คิดจักดีเพราะว่าในสมองของนางนั้นผู้ชาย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 
ลืม แม่ ขอโทษพี่นะขอโทษคนหนา
อืม
อืม
เอามาจากผ่านะ
เพิ่นว่าโอ้ยสิโดนเขาหายแล้วสิหายยังวะแล้วบ่หายแล้ววะ
อ่าเอาผ่านมาใหม่
เอาไว้ซอยเด้
ไม่ไม่กินปลา
เอาให้
อืมมันเฮ็ดหยังสู้นะ
ขลุ่นขลุ่น
<laughs> ยามใดสิได้กินบ่ มึงปิ้งให้มันสุกเด้อ
เนี่ยทั้งมือวะ
มาร์คเป็ด โอ้ยตับ หัวทาบีเลยก่อนก่อนก่อนแรก
น้ำลายกูแตกเด้
ก่อนแรกหัวทาบี
ความ
เออ ยังบ่ได้จบพี่น้องเอ้ยว้ายเนาะ เสียงปั๊มน้ำก็ดังแอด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 อันแล้วไฟเปิดน้ำไม่ใส่ว่าวะกูจังว่าบ่ได้เปิดพอดีแมวแทนอัน
สั่งพี่น้องสั่ง
ย่างขึ้นไปเอิ้นแล้วมาใส่ทอนมึงไปเบิ่งดูน้ำนั่นแม่นอีจอยลืมปิดน้ำบ่นะไปเบิ่งพระแม่นอดีอีจอยอีเลวมึงเอ้ยว่ะ
ห้องมากก็ไม่ได้ยินแล้ว
เออ
บ่บ่สลายเอออาพับเมื่อยเด้อให้เด้ออืมไปกินเบียร์กันแล้วอืม
เอาผักเมื่อหัก
น่าเริ่มพี่น้องเออ
เอาผักเมื่อหักบ่ได้เมื่อฮอดเฮือนดอก
แม่
ใส่แก้วสุนะมาดูซิลินหั่นนี่เดมา
เอาโอเคเอาโอเค
ใส่ยังมันบ่แซ่บ
มาซนแก้วเด้อพี่น้องเด้ออากาศหนาวๆ
จ บจบจบ
ว้าย ยังเถอะ
โอ้ยนั่นเลยแหละอืมกูบ่สดมันก็เลยสั่งสั้นแหละ เออเขาบอกว่าไผบ่สดน่ะเป็นฟองว่าซั่นแม่นโพด
น้ำพี่น้อง พังถ้ามือแข็ง
สดบ่สดกับฟองนะเบียร์น่ะ
ถ้ามือแข็งนะดีเบียร์สีโพถ้ามืออ่อนน่ะ
บ่ จัดบทฟินๆแล้วก็ผัวนะมื้อนี้นะ
ยังค่ะ
ห้าม
กอดแล้วนะ
มีคำนั่นเด้อห้ามมีคำนั้น
กอดแล้วกอดแล้ว
จ้า ไม่เป็นไรแบบพี่น้องหมู่เดียวกันแบบพี่น้องหมู่พี่น้อง
กอดแล้วมานี่ก็กอดสองสามเถื่อแล้ว
แม่นติ อืม ผู้ผัวไปลงคลิปก็คือเห็นเขียนชื่อคลิป
ลืม
อืม กูเข้าไปจะแม่นมันสัวเนาะว่ะ
ลืมพี่น้อง
กูด่าหัวอีก
โมแม่นมาแล้ว
เออ
โพสต์ลงเลยลืมเขียนคลิปแหละโพสต์ลงเลยแหละ
เออครับแต่เนาะ
บัดบ่ได้มาโพสต์สถานะมาโพสต์สถานะมันจะมาขึ้นรอบหลัง
บักผัวมันนี่มัน <laughs> มันลงคลิปมันคือเขียนชื่อคลิปวะกูว่าว่าจะแม่นมันสัวคักเนาะว่ะเออ
ลืมเขียนเสียคลิปไอ้โพสต์เลย แก้ไขหม่องใดวะหาหม่องแก้ไขก็บ่เห็นอืม
ได้เยอะ น่า
หาหม่องแก้ไขบ่เจอ
แนวกิน
ลงเลยซะ
หนาวมา
ลาบปลา
มาแห้งเลย
บ่ฮอด
น้ำก็กอดมาแน่ๆจอย
เดี๋ยวแล้วเออสั้นๆมากเนาะมันแม่นจะไปเนาะมันหนาว
บ่ต้อง บ่ต้องมีสื่อคลิปดอกเฮ้ยให้ไปให้ความว่ามันบรรยายเองเอ้ยเยอะ
อืม อืมสองเรา
เอายังใส่อีกอันน่ะ
มึงดูมันมีหวานอีกมันว่าให้สองเราอันบรรบรรยายในคลิปเอง มันต้องเขียนชื่อคลิป สื่อมันอยู่ในนั้นแล้ว
เออสื่ออยู่ในคลิปเลย
โอ้ย หากออกมาเนี่ยพี่น้อง เออ นางนี่ก็ได้ยินผัวเอิ้นเนาะโฮดสวนก็เจ้าสิบ่แล้ว อืมน้ำก็ลืมไปปิดแท้ๆมันมาโฮดตั้งแต่มันเว้นผู้ใดลงจากโหลดมาแล้วมันก็ใส่โลดเออ
แต่เว้นๆแต่ว่าจะ
มันย่างไปใส่วะแท้ๆมันมาโฮดพักปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มอยู่
แม่โคตรพับเนาะ
เห็นเพิ่นมาจอยจอยเพิ่นก็เซยหดผักเซยสงสัยอยากมาเพราะแห้งเลยนะห้อง
อ้าว เอาล่ะ อ้าวพี่น้อง
อืม
จอยๆนะครับ
จะ ไปห้องทักเปิดจักว่าซั่น
เอา
อะว่าว่าคำตัน
อืม
แม่นบ่ว่าซั่น
อืม
รีบตีว่า
ยังบ่ทันลงมา
อยากจะเวอร์ไปพี่น้อง
สิลงมาเกาะเป็ดก็ยังดิบๆอยู่สิมาให้กินดิบน่ะบ่
โอ้
โอ้ลมแรงขนาดพี่น้องเอ้ย
เป็ดเบิร์ดวิ่งเขียดต่อ
สาวจ่อยมันสิตอแหลอันหนาวแหล้วเนาะกูอุกนำมันเด้
กองเฟืองรถกองเฟืองรถเฮาจอยน้ำมา
ไม่เอาค่ะ บ้านเดี๋ยวคุณโดนนกก็มีไง
คอนไซคอนโดนะนี่ใส่
โอ้ย
ไม่ให้ลูกค้า
อู้
แล้วคอนโดนกก็มีนะ
เอาข่อยไปประเดิมเป็นคนแรกโลดขึ้นเลือดเจ้าเห็นแล้ว
อ่าจอยเอาแก้วมึงมานี่
เดี๋ยวนะ
กูจะจักกับมึงเหรอ นี่นะแก้วภาษานี่
นี่เนี่ยผู้ไพ่อันนั้นน่ะน่าน
ส้นแก้วส้นแก้วพี่น้อง
เขามาตั้ง อันนี้ของเจ้า
ไม่ได้สอเด้อ
นี่หมอจอย
โอ้เดี๋ยวนะ
เอาข่อยไปประเดิมเป็นคนแรกเด้อกันเจ้าเห็น
ผมมาตั้งเออ
ทางชาวจอ
เพื่อนแล้ว
เออ
ยที่
ผู้หาควายหาหาเราเด้อ
เออ
น้อง
ข่อยประเดิมเป็นคนแรก
อืม
ที่นอนเจ้า
เปิดซิง
อืม ที่นอนเวียดบ่เอาเอาที่นอนยางพารา
อ้าวแก่ควายไปใส่มัน
เหรอ
เอาบอกมุกเขียด
โอ้ย
เอาใส่ถั่วลงมาเลย
บ้าบ้า
เอออีหยังอะนะ
ขายลงมา
ม้าหรือเป็ดหื
มาอ้าวลูกอยากคือผมเห็นเนาะมือเนาะ
มันก็นอนเหลวจอยแสมันเอาบินเวิร์นเนี่ย
มันมืดกูกูลงมาตอนมันมืดแล้วมันบ่เห็นกู
แม่น่ะมือตื้อตื้อตื้ออยู่แล้ว
มาพี่น้องกินข้าวลาบปลา
ลิน
ไม่
ดิบ กินแต่
ลินให้
ใช้เลย
แนวดิบๆเลย
ใช้พามันน่ะ
เอ้ย ลินให้ซะจ่อยพี่น้องเอ้ยกู
น้องเหลืองหมดเลย
อะส้นแก้วนะซูสองพ่อเมียนะ
ครับ ครับ
ฮะ
คุณน้องเหลือง
แม่นเด็
เสือส้นแก้วสองพ่อเมีย
คำหกโอ้โหแม่
ส้นแก้วกัน
น้ำมนต์
อืม
เอาละมอน
ไป
น้องเหลือง
เปล่าไปแล้ว
เป่าให้มันเป็นหยัง มันร้อนบ่
ตำไพ่
กินปลาดิบมันก็ต้องมีแอลกอฮอล์แหน่ว่า
ไปตำไพ่พี่น้อง
ไปบ่เฮ้ยฮะไปใช่
อย่าพูดน้องอีเหลือง
บรี
ทำท่าคอแข็งซื่อๆพี่น้องเอ้ยไปแล้วเราจะตายผู้เดียว
โอ้มาหยก
พังสิวะพัง
มาหยกเอาหยกเอา
เออสิพัง
พี่น้อง
อืม
ก็น่าสิมาลำนางกินเหล้าค่ะ เออ
นางบอกว่ามื้อนั้นน่ะก่อนนางสิมานะนางกินเหล้าขาว
แมวแม่น
ว่าอะดวนเบิ้ง
เอ้ยเหล้าสีเด้เนาะ
ดวนเบิ้งก็บอกแพน
เหล้าสีเหล้าสี
ว่าอะไรขึ้นหัวไปแล้วเลิกเซ็ตก่อน
อืม
ดวนบอกแพ้มีจะหนอกแล้ว
เนอะของเขารับพากินแล้ว
บ่เท่ามีหนอกอยู่
กินเออเออ
อืมเป็นหยังมาสิบ่นอก
เท่ามีก็หนอกอะ
เอาไผมาให้ละสูแขกรับเชิญนี่
บอกแป้งมันใหญ่
อืม โอ้ย
มาถอนมาถอน ออกมาจีตีน
ว่าปลาสะแก่ลาน
อ้าตัวไหมได้ลูกศิษย์ใหญ่มาใส่วะ
โอ้ยไม่ ขอบใจค่ะ
อืมมกเขียด
มึงทำไม
โอ้โหพี่น้อง
หื
มึงทำไม
นะ
อ่ามกเขียด
อืม
ให้ตัวบัวกู
ครับครับช่องกินกินใหญ่ถ้าลืมว่าก็จีซื้อชิ้นใหญ่มาให้
บ่ได้เห็นหยังดอกมันมืด พี่น้องเอ้ย
ไป
เป็ดเป็ด
โอ้บุกเกตฮะ
เป็ดพี่น้องจ้า
ตัวมึงไปซื้อเป็ดไว้เฮ้ยก่อน
ว้ายหาคอแถวหมดเลย
มันไปเซ็น
ฮะ
อย่าง
มันไปเซ็นไว้
เอาเงินให้มันแสนหนึ่งมันได้เบียร์มาลังหนึ่งกับเป็ดตัวหนึ่งเอ้ามันคือแปลกแต่บักอันนี้วะมันไปเซ็นเอาเลย
โอ้ยระดับกู
เออ อืม
หาคอเอาแถวหมดน่ะตายอึดจัง
อืม เป็ดปะทบอยกันมาเนี่ย ไปเซ็น
เป็ดกูบ่มีสุ
มันไปเซ็นเอาเป็ดไปอ่ะเป็ดพนอน
ตัวตัวนี้หน่อย
เป็นขาว
ฮะเป็ดเหรอเป็ดเหรอจริง
บอแม่
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง อีจอยมันสิไปฮอดส่ำใดมื้อนี้นะ
เป็นไรค่ะ เออนั่นไม่กลัวไง
อืม นางโอเคแม่นบ่มื้อนี้นะ
ตา
นางโอเคมาก
แม่งคือความประสาทเนาะ
หยุด มึงบ่ต้องเว้า
ด้านหน้าพี่น้องเอ้ย
มึงคลิปกูติดเหลืองนะญ้อน
อืมว่าหาว่าห้ามเนี่ยแหละเป็นเรื่อง
กูบ่เว้าดอกอื้อ ยังติดเหลืองอีก เอ้า สู้ปิเออ
เว่าแต่ละเถื่อมันคือบ่ติดบ่เฒ่า
อ้าว แค่คำเว้าหน่อยเดียวก็จ้องเจ้าคือหยังนี่เด้อ YouTube คุมื้อนี้นั่น
แม่น
อืม
อืมแต่ว่าธรรมดา
โหดอะพี่หล่อหือ
เออบุขึ้นไปเอิ้นเล่า
ไปเกาะอืม
ป้าตัวคือหอมเลยเป็ด
มันไปสวรรค์ยังบ่เอิ้นข้อย
หอมหน่อย
เอา
หอมกุ้มกุ้ม
สิสอบมันยัง
อ้าวมึงเจ้าเนี่ยมันเติงเลย
ปาโต
คอยบ่สิหาเจ้าแล้วเนี่ย
อื
ระวังเด้อลิ้นแข็งเด้อ
ม
น้ำแก้คุ้ยก็ได้
เบอร์สี่หาจอก
แม่
อืม
กู
มือขับก็แซ่บเนาะ
เอ้า
มกหน่อไม้
คือมือพายคือแซ่บ
อืมหมกเขียดก็แซ่บซั่นหมกเขียด
ตัวใด ของเอื้อยเจ้า
อืม
แซ่บเนาะ
พูน
มกหน่อไม้
มันแซ่บค่ะ ดูสิหน่อยเออ
หมูเขียดหมูเขียด
มกเขียดบ่
เสียแม่น
นะ
กูลงมา
เมียถูก
อืม
ลงมาขึ้นได้ซองของผู้ก็ยืนน่ะ
ลาบปลาพี่น้อง
ไปตีลงเงียงเขียดตีนี่
หลายอย่าง
บ่แตกเด้
เริ่มว่าวเด้อพี่น้อง เบิดแก้ว ลิ้นเอา
ย่านกินกับเมียสองคนอยู่แล้วจ่อยเอ้ย
อยากกินลิ้นเอา อยากเมาลิ้นเองเพียวลงมาปรุงเพียอืม
จะได้เป็นผู้ชายไง เออ
อืม
ข้าเจ้าเป็นผู้หญิงนะเจ้าเซตข่อยก่อนหมู่นะ
เป็นผู้ชายกับเซิงได้จอย
ซามูไรค่ะนางก็พอละ
นางหัวมันสิติดเหลืองนางมาเว้าดีกว่านางว่า
มาสอง
สุกแล้วพี่น้องตอนเป็ดตอนแรก
เจ้า
จบไป
เจ้าอะ
จบไป
นั่น
พ่อบอกตัวนี้
ทำตาน่ะ
หัวนั่นทุกแล้วหัวน่ะ
อันจอย มามาส่วนแก้วกับกูนี่
โอ้โห
อุ้ยตายแล้ว
ตัวท้าย
มาเด้อพี่น้องส่วนแก้ว
กินข้าวก่อนพี่น้อง
ป้าไปน้อง
มาได้สอนนะ
กินข้าวก่อน
ไม่เมาไม่เลิก อืม
บ่มีไปไหน กินข้าวอยู่เฮือน
อันนี้จะบ่
อ๋อ
เอาหัวตินี่
อืมหัวเด้หักเธอได้เนี่ย
นี่ ข้างเป็ดนะ
โอ้เออปากเป็ดนี่สุดยอด
อร่อย เนาะ
อืม
ไม่เอา
อยู่ไทยได้กินข้าปากเป็ดทอดนี่ก็สุดยอดเลยแล้ว
มากมาก
โอ้ยหายาก
พี่น้องเพิ่นฮับแต่งงานพี่น้อง
เป็น เป็นลูกจ้างคือเฮานี่ห่วยบ่ได้กินแล้วเพื่อสิมีเงินไปซื้อ
ผัวเมียค่ะว่า
นี่นี่พางเมียมึงว่านี่บัดแต่งงานกันอะเด้นะเบิ่งข้าง
ผัว
เบิ่งข้างเป็ดข้างไก่
เมียค่ะไม่ได้พี่น้องเอ้ย
อืม อืม
เป็นหยังบัดนี้
พระผัวเมียค่ะ
กระแดกเข้าไป
อืม
เราบ่ได้เบิ่งค้าง
ฮะ
อืม
แท็กพกผ้ายังแท็กขนมตลอดเฮ้ยพกขนมตลอดแท็ก
มันคือบ่ครบเนาะหัวเป็ดนี่
เคลียร์ในอยติสถานน่ะ
ขอบใจร้านทรายเด้อมื้อนี้
ครับใจละลาย
ที่ยังจ่อย
ฮะ
ขอบใจผัวที่
ขอบขอบใจผัวพี่น้อง
ที่เลี้ยงเบียร์
ขอบคุณ แม่น
อืม
เลี้ยงเบียร์
ขอบคุณละลายค่ะให้ร่ำให้รวย
อืม อืม
จบ
ก็เลยว่าได้กันกับมึง
แต่ว่าสิกุ้มภัยพี่น้องเอ้ยอืม
นางบอกว่าจะไผสิกุ้มภายนางว่า
จ่อยบ่เอาข่อยดอก คนข่อยสิมีไฟมามักเด้
อืม
โอเค
เบิดนี่แหละ
กลับไปสิกุ้มภัยพี่น้องเอ้ยของผู้คือกัน
คน คนคือข่อยบ่มีไผมาหักข่อยจริงๆดอก
อืม อืม
แน่นะ
อืมเออ
สาวคำม่วนเด้บ่เอาบ่
ปาตัว ฮะ
สาวคำม่วน
ใช้เช้าขมวนใช่อีกอะ
อ๋อจะไปคอมเมนต์เด้
อืม
นี่ใส่ปะเถอะ
เวลาอั่นบอกกัปตันสายถ่ายสาวจ่อยลงคลิปอื้อไม่รู้อำนางมาทำไมสาวจ่อยนะอื้อหมั่นไส้ว่าซั่น
สาวขมวนใช่วะ
อ้าว
ผมเคยเห็นนะ เออจอผู้เคยแสดมาเล่นน้ำข่อยไปยัน
มีคุณผู้ชายบ่
เออ
บ่อย
ยิง
อืม
สามสิบห้าปีเราเห็นเพื่อนทรงโมเดิร์น
เออ
ลงมาเงียน
โอ้ยมันจะนะมันจะ
มาลูกมาบาดนี้ยาหอมเลย
ไปไปไปน้ำหมอกสิลง
เออเขาครับน้ำมันลงไป
กดโพก็เป็นแม่ยิ่งนี่มันบ่ได้อุ้มนะ
บ๊ายบายเลย หาเลยเฮ้ยท่าน
อยากอมเลยอยากอมไอ้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายบายเด้
เดี๋ยว
เร็วเลย
บายบายเลย
อืม
เร็วเลยบ๊ายบายเลยบ๊ายบายเร็ว
จอยจอย
เร็ว
กินเบียร์เมาแล้วนอนกองเพื่องเฮา
อืม
บ๊ายบายได้
ข่อยบ่ได้เมื่อได้มื้อนี่นะ
แล้วแต่เจ้าค่ะเออสักกูเมื่อยเออ
สิบคันที่จ้อย
ฮะ
ฮะ
ข่อยบ่ได้เมื่อได้มื้อนี่นะ
อันนี้
ข่อยสินอนกับเจ้าจอยเอ้ย
จอยของกูเบิดเลยให้ใส่
อ่าโต๊ะใช่
มื้อนี้
เบิดแล้วใครใหม่เนาะ
มื้อนี้ข่อยสัญญาว่าข่อยสินอนนำเจ้า
เอาเอาเลยครับ
นอนซื่อ
ข่อยบ่เมื่อเฮือน
นอนนอนซื่อ
อ่า
แล้วแต่
ๆบ่
แล้วแต่สาวจอยอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด
ๆปล่อยโต
อ่า
อ่า
โอ้ยขนาดว่า
นี่วางเว้ยนี่วาง
มันบ่สุกเด้นี่นะ
มันบ่สุกยังเอแหละอยู่
อ้ำขนาดนะ
นี่มันบ่สุกดิ
เนื้อมันหนา
ปาดปาดโลดครับ
โอ้ยพอดีสำลายกินโลด
ปาดแล้วไปค้างใหม่
เออ
นี่แล้ว
คั้นมักนาวเนาะ
ต้นใหญ่หลายครับ อุ้ยต้นใหญ่หลาย
โอ้ย
ยำยากยำยาก มันก็คนละต้นมันก็เบิดแล้วขนาดนั้น
บุคู่กันซ้ำ
บ้า
เข้ามาคู่กันนะ
แปดคนแปดตอดเบิด
บ้า นี่ก็สามตอนเอาไป
โอ้ยเห็นกูซามตอนลงตี โอ้ยเนาะ
นานว่าไปเออ
แถมเป็ดดิบอีกท่านผู้ซ้อม
ว่าสัก ไหม
มาเด้อพี่น้องเด้อกินเป็ดดิบ
ห้ามดราม่าเด้อ
กินเป็ดค่ะเดินเด้อค่ะ
กินได้ยังไงเป็ดดิบปฏิวาย
อืม
เอาไป
ยา
กับตันคาดน้ำหมักนาวกินหมด
เปิด อะตู้ตู้ให้เปิด
อืม
งัวเชี่ย
ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
เอาไม่เนี่ย
มุนยาค่ะมาแล้วเด้อค่ะ
เอาโทรศัพท์ไปจ่อยอ่ะเปิด
สิปล่อยเพลงเหรอ
ใช่ใช่
ฮะ
ผักบ้งเธอมันเหี่ยวมาเลยจ้อย
เชี่ย
บนบัดอ่ะ
โอ้ยบ้านเจ้าบักลาย